สวัสดีสวัสดีพี่น้อง ทักทายสวัสดี เอฟ ซี คือเก่าเด้อจ้า มาพบสองสแหละคือเก่าเนาะ มื้อนี้ก็เข้าครัวคือเก่าจ้า บ่ได้ไปไสเนาะอยู่เรือน อยู่แต่ครัวแหละบ่มีบ่ตำกะเฮ็ดของอยู่ของกินอาหารแลงเนาะ เมนูเฮามีแต่ตำส่วนหลายก็ตำหลายกว่าเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งจนเบื่อละมื้อนี้สแหละไปอั่นตลาด บ้านซอกเนาะไปซื้อปลามาก้อยกินแลงเนาะ พ่อยากับยาเพิ่นออกไปอั่น เบิ่งควายอยู่นาน้องแกเนาะสแหละนึ่งข้าวเผาหาเนาะอยู่เรือนไปอยู่กินถาก่อนมื้อนี้ นี่สแหละซื้อปลานิลมาล่ะ มันยังถลัดตาเนาะมันยังหายใจงาบๆอยู่นะ พี่น้องแลสีออกมาได้ส่ำนี้ สิพาก้อยกินแลงอยู่เนาะเทื่อนึงสแหละสิมาซอย เสียงเปิดเปิดพี่น้องในจอ คือเสียงเพลง คือมีเสียงเพลงพี่น้อง นี่ก็บ่อยากเข้า ซอยขาเมียป๊อก เอาตอนหน่อยดอกพี่น้อง ซอยบางๆเนาะพี่น้อง ซอยถาเมียป๊อก ปกติสแลกก็บ่เซียนทางนี้อยู่แล้วเนาะเฮ็ดก้อยทุลังทุเลไปนำกันเฮา ส่วนหลายเป็นแต่ผู้ซอย บ่ได้เป็นเชฟเนาะเป็นแต่ผู้ซอยแม่ใหญ่ป๊อก ปลาสด สดสด ซอยถ้าแม่ใหญ่ป๊อกซ่าเพิ่นมาแต่นา ผักแกงก็บ่หลายเด้อพี่น้องไปตลาดไปแต่ในตลาดบ้านซ้อ ได้แต่ผักหอมมา นี่ โอ้สีใสๆเอาลงวันนี้คือกัน คือเสียงตู้ เสียงเด็กเปิดตู้เปล่าวะ เสียงตู้ตึงๆตึงๆเลย จะบีบแกเลย มีแต่ว่าอยากเข้าปานใดพี่น้องเอาใช้งานมันดูเนาะ ซอยเบิดหนังเนาะก้อยเบิดหนังบางคนอยากเอาหนังมันออกก็ได้เนาะมันดูแลหนัง แต่ก้อยเบิดหนังก็ได้ แล้วแต่ผู้มักเลยเนาะ ซอยปลาแล้วปลาหนาวไว้ท่าเนาะ มะนาวน้ำละนะ ยามนี้มักนาวหลายเนาะพี่น้องยามฝน อืม นี่ ใส่เกลือเด้อพี่น้อง ขันมักนาว ใส่มะนาว มียปอกมาพอดี
ได้เยอะซื้อไปนั่งซื้อ
แม่ เอาเบิ่งด้วยสิก้อยปลา
กันไปแหล่นั่น
พ่อบอกว่า
เกี่ยวหยางัว
แม่
ฮะ
มาใส่หมึกนาวสองหน่วยพ่อบ่
เดี๋ยว
ก้อยปลา
สองหน่วยหนักมันหลายอยู่บ่
น้ำลายอ่ะ
อืม จักไปยุ่งแล้วกว่าเคียง
มีในมันลงพร้อมพี่น้องเก็บในมันออก เก็บในมันออก เรียกใส่ล้างสิใส่ มาไว้ก่อนบ่แม่หรือขัดเลย
เออมาไว้แล้วก็เจ็บมือแล้วแสบมือเรียกพักกันแย่งใส่ตุ่ม ป่า
สะเหละล้างมือเด้อพี่น้องเอ้ย ขันเกลือ อืม ธรรมดาเขาสิขันใส่กับแซ่บขันใส่ถ้วยเลย สุกอยู่บ่วะ
แต่เราเกี่ยวหยางัวนั่น ไปยุ่งควักควักไปขี่รถแล้วว่าเออข้าวข้าวเมื่อว่ะ
นายส่วนจะไปเยื่องมาจ๊ะ
ก็แม่นอยู่
ไปยังแต่นบ่
ปั่นนั่นแหละ ปั่นแขนๆพี่น้อง สลับปั่นมาใหญ่เนาะอยากได้ปั่นมา
พัดผ้าตัวอะไรจะปั้นเอ้า
ขันแล้ว ขันแล้วขันแล้ว ได้อยู่ ขันมัน พ่อบอกแม่เขาขันแขนจำนี้อยู่
โยกปั้นแขนแขนแขนแล้วก็นี่เลย อืม
แขนจำได้บีบซ้อมผม
นั่นแล้วหมดหน้าแล้วก็ยาเดาออกกันนี่ได้กัน โอ้ยปวดมือแหละเป็นหน่อยเนาะ
ล้างมืออีกแล้วพี่น้องเอ้ย อืม ไม่น้อยหนึ่ง
ใส่ เสีย ลงโต๊ะ
น้ำซุปมันก็ไปใส่โต๊ะเนาะ นี่ สีไป ได้อีกส่วนหนึ่ง ปลาตัวน้อย ปลาบ่ฮอดโล อันนี้แม่นหม้อต้มเนาะค้างไว้แล้วพี่น้องมันผลแล้วเราสิเอาปลาลง เอาปลาลงเอาปลาลง ใส่ผักหอมเด้อพี่น้อง ลองหันเอาปลาลงหม้อแล้ว ใส่ผักหอมต่อ อืมสะแหละตำบักพริกอัน ป่นมาหรอกคือแบบ เป็นอันเป็นหวัดเฮาจาม บ่หลายโพดบ่วะ เพราะว่าปลาเราบ่หลายปานใด ซอยซะเลย เป็นเชฟได้ไหมพี่น้อง ให้บักโบ้นะพ่อไปหายแน่ เจ้าสั่งเครื่องพี่น้อง หอมหอมเนาะ นี่เตรียมตัว ก้อย ใส่แป้งนัวโอ้ ชูรส พริกป่นก่อน ป่นพริกป่น ใส่ปลาแดก ใส่จักหน่อยกันเนาะอย่ามันเค็ม เวลาเราจั่งใส่ใหม่อีก เพราะปลาเราบ่หลาย จักว่าสิเผ็ด เผ็ดโพ ว้าว แป้งนัวมันเปื่อยก่อนเนาะพี่น้อง เพราะว่าแป้งนัวเม็ดใหญ่ อืมข้าวคั่วลงนำหลังมา เพิ่มความหอมใส่ข้าวคั่ว คนใหม่ก่อน หอม หอมหอม ซิมก่อน หอม มาสู่ ใส่ไปเลย มันจั่งหอม อืม อืม รู้สึกว่าข้าวคั่วมันน้อยพี่น้องใส่ข้าวคั่วเติมอีกก่อนจักหน่อย ตักก่อนเด้อพี่น้อง เออ กวดก่อนเด้อ โอ้เสียงเพลงสิบ่เข้าบ่พี่น้องใกล้ๆเขาเจ้าเปิดเพลง อืม เฮ็ดไว้แต่เว็นเนาะทันได้กินดอกซะแล้วก็ร้อนๆอาบน้ำแล้วพู้นล่ะแต่ว่าเฮ็ดขั้นตอนให้เบิ่งเนาะ นี่ ว้าว ก้อยปลาก้อยปลาฝีมือสะแหล่ ส่วนหลายนี่สิบ่ค่อยได้เห็นนะสะแหล่เฮ็ดก้อยปลานะพี่น้องสะแหล่มีแต่จัมโบ้เนาะ สำเร็จต้มไก่ยังอยู่ในหม้ออยู่เนาะพี่น้องอาบน้ำพ่อใหญ่เพิ่นปลูกงัวปลูกควายแล้วจั่งมากินพร้อมกันเนาะตอนกินสะแหล่สิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะมีแต่ขั้นตอนเฮ็ดถ่ายตอนเฮ็ดให้เบิ่งซื่อๆเนาะ นี่สำเร็จเนาะพี่น้อง เอาเข้าตู้ไว้ก่อนเนาะสิเก็บเครื่องเก็บของก่อน เฮ็ดไว้เนาะพี่น้องตอนกินบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อถ้าพ่อใหญ่แม่ใหญ่เพิ่นเกลือเป็ดเกลือไก่เพิ่นปลูกงัวปลูกควายแล้วจั่งสิอาบน้ำกินพร้อมกันเนาะสำหรับคลิปนี้สะแหล่สิฝากไว้ส่ำนี้เด้อไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะพี่น้องบ๊ายบายสวัสดี